คลิปเลย
มาละ พูดเลยดิ
วันนี้เบคอนอีกคนหนึ่งไม่มา วันนี้ก็ต้องมาถ่ายคลิปคนเดียวแล้วสินะ
ให้ไปเดินอะไรไหม
เขาอีกคนหนึ่งเขาโดนจักรยานชน ใจเย็นๆสินาย ฉันยังไม่ตายซะหน่อย ฉันแค่ไปขี่ทรายบนก้อนเมฆแค่นั้นเอง เดี๋ยวฉันก็มานั้นแล้ว เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าวันนี้กากไปเทพไปกันสองคนเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ต้องร้องไห้หรอกร้องไห้ทำไม
ใช่ แต่ถามว่าเราเอามาดาร่ามาจากไหน เอารหัสหลักมาให้ใช่รหัสหลักเอามาให้
เพราะเราไปเล่นนอกรอบกันมาก็ไม่ได้อัดคลิปกันหลายวันอยู่แหละ
ใช่ใช่ ก็1 วันไม่ใช่แหละ
ความจริงอ่ะ EP 3พวกเราลงไปนานกันแล้วนะแต่ว่ามันอันนั้นความจริงอ่ะไอช่องเนี้ยเราลงกันไปนานแล้วแต่มันนั้นมันโดนอะไรไม่รู้อ่ะมันเลยก็ต้องไปช่องทำช่องใหม่แล้วก็ลง EP 3ในช่องนั้น
แล้วตอนนี้ก็กู้ได้แล้วแล้วก็มาลงอีกที แล้วก็ลง
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่เราทำตาม
EP 3ในนี้
ความฝันของทุกคนไม่ได้ที่อยากได้ลงคลิปทุกวัน เพราะช่วงนี้มีปัญหาเพราะติดเกมเพราะ
ทางเทคนิค
ไม่เพราะช่วงนี้ติดเกม
ติดเกม ROV ติดเกมอื่นแหละไม่ใช่อะไร
ก็เลยไม่ค่อยแตะ กากไปเทศแกะไม่ค่อยแตะเบคอนเท่าไหร่หรอกครับ
ใครบอกไม่ก็
พวกผมก็ไปลงนอกรอบกันเยอะอยู่แหละ
ใช่ถึงขั้นที่แกไปเอาผู้การลงจากรหัสลงมาให้เลย
ไม่มีคนให้ผมมา
ใช่ใช่
ส่วนมาดาระแกก็มีคนให้มาดาระ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ปั้นมา
ไม่เอารหัสหลักเอาให้
หลักมาให้ก็นะ
เพราะมันคือความจริง
เพราะมันคือความจริงนะครับ วันนี้ก็
แต่ไอตอนนี้ใครเอามาให้ไม่รู้ว่า112เนี่ย
ส่วนวันนี้ก็ไปลงอินเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าถามว่าทำไมพัฒนาเร็วจังอ๋อลืมอัดคลิป
ใช่ที่หายไปนานไม่ใช่เพราะอะไรลืมอัดคลิป
ไม่ได้ไปเล่นรหัสอื่นหรอกหรือไปเล่นเกมอื่นได้หรอกลืมอัดคลิป
ใช่
เรียบร้อย อ้าวราตรีสวัสดิ์
โอเค
กุ๊ดไนท์บัง
โอเค เอ้ก็เริ่มสิพวก
โทษที
มันก็เลยจะเริ่มเล่นบเล็ก4 วิเนี่ย ไม่ต้องกดก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ
ก็จะกดอะ
เอ๊ะปกติจะว้าไม่ใช่เหรอ
ปกติจะวับ
เออ
อันนั้นมัน story เดี๋ยวถ้าเราไปลงกับ story กันนอกรอบก็ไม่ได้น้อยหรอก พวกเราไปลง story กันเยอะอยู่แหละ
แต่เพื่อนใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นที่ EP 3เดี๋ยวนะ EP 3เราจะทำเราได้ไปลง story กันถึงด่าน6กันยัง
ด่าน6อะไร story ด่านอ๋อใช่
จุด EP 3
ไอเล่นนอกไอตอนเล่นนอกรอบอ่ะเพื่อนผ่าน story ด่าน5มาแล้ว ใช่แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เล่นเพลินเลย
ไม่หรอกเล่นยาวเลยแหละ
ใช่ใช่
อย่ากดผิดสิครับ ช่วงนี้ก็ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากหรอก
เพื่อนขอฟาร์มเงินไปก่อนนะ
ก็ลงคลิปก็จะไม่ค่อยทีหน่อยครับช่วงนี้ ถ้าเกิดทำได้ถ้าเกิดจะลงคลิปได้ทีๆก็เดี๋ยวก็จะทำนะครับอาจจะทำนะครับ
คือแบบว่า คือจะเล่นแบบว่าอะไรรู้เปล่าในเกมอะไรก็กวาดทิ้งเกมนั้นเลย
เดี๋ยวเราจะมีการไปเล่น ROV ด้วยนะครับสักวันหนึ่งนะ ก็คงไม่แน่ใจหรอกว่าจะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาวีเลย
<laughs> เดี๋ยวช่วงนี้จะลง
แต่ไม่อ่านดีกว่า spoil
เดี๋ยวช่วงนี้
ไม่ spoil ไม่อ่านดีกว่าแต่ไม่อ่านดีกว่า
ใช่ น่าจะไปลงแบบ
อย่า spoil
กากไปเทพอันอื่นอ่ะแบบกากไปเทพ ROV จะเป็นอะไรและพวกเราจะเกลือไหมนะ
อันนั้นมันจานดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปลงพวก เล่น Blox Fruits ดีกว่ามั้ย
ได้
เราจะลงพวก Blox Fruits Blox Fruits ไม่ได้อัดนะครับเล่นนอกรอบไปแล้ว
ใช่ ถึงไม่ได้อัดแต่ก็ไม่ร้อยกว่าแล้วนะเพื่อนอ่ะ แก ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
เพื่อนติดเกมหนักกว่าแก
คน30กว่าเอง
ใช่เพื่อนติดเกมหนักกว่าแกเห็นไหมเพื่อนบอกแล้ว
แต่มีผลสายฟ้านะ แกอะ พ
ไม่รู้เหมือนกัน
ระแกใช้พระผลพระ
จะอ๋อใช่ใช่ ตามนั้นไปก่อนละกันเพราะเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
โอ้แกซื้อเหมือนไม่มีใครได้ยินนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวแกตัดออกได้ไหมช่วงนี้ เดี๋ยวไปเวฟพวกเวฟ40กันนะครับตัดกันเลย
ไม่เอาเร่งความเร็วไปเลยดีกว่า
ปิ้ง ใช่
ง่ายกว่า
ก็ได้ตัดดีกว่ามะ
เร่งความเร็วไปง่ายกว่า
มาไม่ว่าตัดดีกว่า ตัดเถอะหน้า
เมื่อกี้เกียรตัดต่อไม่ต้องตัดละบาย
ก็แค่ตัดไอ้นี้ออกแล้วก็ตัดไอ้ตัวนี้ออกแค่นี้ก็ออกไปแล้วก็ตัด
บายการตัดต่อ
เอา
ครูย่าบอกให้นอนแค่ สามทุ่มสิบ อีก8 นาที
นอนแค่ สองทุ่มสิบ ก็นอนเที่ยงคืนเถอะ ตอนนี้ก็พูดเบาๆหน่อยแล้วกันนะ
คุณย่าหมายถึงว่าคุณย่าให้เข้าห้องตอน สามทุ่มสิบ ก็นอนตรงนี้ ก็ได้เล่นต่อเข้าใจ นอนตรงนี้ไหม
เออ ไม่
ถ้านอนตรงนี้จะได้เล่นต่อนะเฮ้ย แกได้อ่านคลิปต่ออีกคลิป
ยายึดไม่ใช่หรอยายึดไม่ใช่หรอ
ฮะ
ยายึด
ก็ชาร์จแบตไว้ตรงนี้ ก็ชาร์จแบตไว้ตรงนี้ ไม่ต้องไม่ยึดแน่นอน
แกพยายามแบบเอาโทรศัพท์ห่างหัวหน่อยนะเพราะว่า ยาด่าตลอด ยาด่าประจำ
เพื่อนก็นอนฝั่งนู้นเพื่อนก็นอนฝั่งนู้นไง
แล้วเพื่อนนะ
บอกตอนแรกแกต้องนอนข้างล่างไม่ใช่เหรอ ถ้าแกนอนข้างล่างใช่ไหมวิธีเล่นโทรศัพท์ง่ายๆ ไปอยู่ข้างใต้เตียง แล้วก็เล่นถ้าจะเล่นนะ
ตัดไอ้ช่วงนี้ออกนะ แล้วช่างมันเถอะคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจที่เราพูดกันหรอก เรื่องในบ้าน
ใช่
เรื่องในบ้านนะ
แกยังไม่รู้ว่าห้าดาว
ก็เพื่อนไม่ค่อยเข้าเกมช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยเข้าเกมเนี่ยนะมีโบลี่มีโทโด มีทิโกโร่ มีพุกาโร่
อะไร ตัวละครเพื่อนกากจะตายมั้ง
ใช่ กากโคตรๆเลยถุย
มั้ง
ก็บอกว่าถุยก็คือถุยเว้ย
ตัวละครแกโหดกว่าเพื่อนอีก
มีแค่ตัวเดียวที่โหดที่สุดอะ มีแค่ตัวเดียวที่โหดกว่าแก เพราะตัวนี้กากที่สุดกากกว่าตัวแกอีก เชื่อไหม
แต่สุดเกมไปได้ไกลกว่าเพื่อนนะ แต่ช่วงนี้ก็ ตัดหน่อยแล้วกัน ตัดหน่อย
ไม่ขี้เกียจตัดไม่ชอบตัด ขี้เกียจตัดต่อด้วย
มันก็ เราเนี่ยก็ดูการ์ตูนไปพลางๆแล้วกันนะ
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไป
เอ้ยกูจะแอคซะหน่อยไม่ได้แอคเลยครับ
เอ้ปเต้ตัวแข็งแกร่งมาแล้ว แกคิดว่าตัวแข็งแกร่งจะถึงในเวฟเท่าไหร่
อุ้ย แม่งเอ้ย โคตรลงเก่ง
เลยถ้าลงอีกนะประมาณเวฟ28อ่ะมันก็จะไหลมาถึงบ้านละ เอ้ประมาณเวฟ28เนี่ยพอขายปุ๊บ รอเวฟ30เข้าบ้านปั๊บเลย
บายนี่จะตาม
จะถ้าลงอีกกันนะ
ดูไอ้นี่ฆ่ากันก่อน
infinity อ่ะ โอ้ถึงเวลา อัพปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ใช่เพื่อนลืมอัพตัวฟอร์มเงินตัวอื่นเลย
เหี้ยได้
เพื่อนอัพบู
เหนื่อยเลยครับรอจนแบบ
อะไรไม่ได้
เพื่อนอัพบูมาเยอะเกินไป
แต่ผมยังวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ทำไม
เพื่อนลืมอัพตัวอื่นเลย
ตัวต้องเอาตัวอื่นมาหรอกถ้ามีตังก็เอาไปเถอะ
อัพได้แค่สองตัวละขั้นอ่ะ
สอนธรรมะให้ธรรมะแท้อย่า
ธรรมะกระตุกจิตกระชากไม่มีใจท่านผู้เจริญสีมาในปัญญากับผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
อาจารย์ไม่แดงอาจารย์ไม่แดงกีตาร์ไม่ได้เก่า
อาจารย์ไม่แดงจิต
เจ้าไม่เก่า
เจ้าไม่เก่า อะไรพวกเราอาจารย์แดงธรรมะกระตุกจิตกระชากใจท่านผู้เจริญสีมาในปัญญากับผม
นี่กูแหละ
อาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
ไม่เพื่อนอาจารย์ไม่แดงกีตาร์ไม่เก่า
ไม่ติดเลย
มุกเป็นไงบ้างอ่ะมุกเป็นไง
มันดีอะเนาะ
เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี เรียบร้อย
มุกมันที่เราเรียน
พี่เขาอิ่มมากเลย
อิ่มเลยลูกอิ่มข้าวหัว หรือว่า
ใช่อิ่มข้าวหัว
หรือว่าเขาไปแจกข้าวหัว
ลาก่อน
อืมเรียบร้อยลาก่อน
เนี่ย กูเจอแล้วไอ้พวกแบบไอ้สัตว์นรกชิบหายมาเกิดเล่นเกมบอล
เฮ้ยปิดไมค์ก่อนดิปิดไมค์ก่อนดิ
ยาอะไรวะ เสื้อ
หลังจากอันนี้ขออนุญาตไม่พูดนะครับ